วันนี้อากาศดีอยากโดนตำรวจจับว่ะ
เฮ้ย ข้าจำเองได้นี่ เองใช่พ่อค้าขายยาหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง
ข้าขอตรวจค้นนายหน่อย
คน
เฮ้ย ข้าจำเองได้ เองใช่พวกค้ายาในซอยนี้ไหม
ใช่แล้วฉันคือพวกค้ายาเองนั่นแหละมีอะไรไหม
เฮ้ย อย่างนี้เองก็ต้องโดนจับแล้วนะ มาให้จับกุมซะด้วยดิ ไอ้พวกค้ายา
แกคิดว่าฉันจะยอมหรือฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก
อย่างนี้มึงต้องเจอหมัดกูหน่อยแล้ว
ก็มาดิ
ไอ้โยมเกียวทำอะไรเนี่ยโยมเกียวทำอะไรไปกระทืบเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมโยมเกียวอุ้ยน้ำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพ่อยุ่งอะไรครับ
กด enter ครั้งหนึ่งแล้วก็เยี่ยวใหม่
กดอะไรนะ
กด enter
กดตรงไหน
ปุ่ม enter ที่อยู่บนชิปอะ
ผมเล่นในโทรศัพท์
เอานี่เองเล่นในโทรศัพท์อะเนี่ยโอ้อาการหนักก็ว่าโอ้นักแสดงในมือถืออู้ตายแล้วเองต้องเจอพี่หน่อยแล้ว
เดี๋ยวเกมนะ โอเคพี่ต่อยผม แล้วเขาหายไปไหนกันสองคนเลยอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ย
มันต้องโดนต้นตีนหน่อยเองอ่ะ